She won't ever get enough once she gets a little touch. If I had it my way, you know that I'd make it. Wash away my colors. Wash away my colors. Take me high and I'll sing. Oh, you make everything okay, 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 okay. We
ก็กลับมาพบผมอีกแล้วนะครับ NewZ Gamer นะครับ หรือชื่อย่อคือ NZGM นะครับ ชื่อย่อ วันนี้ก็จะมาเปิดกัจชากันนะครับ โอเค เราไปเปิดกัจชากันเลย เหมือนเดิมครับ เราจะเปิดกัจชาแพลทินัม5+1นะครับ 150 รูบี้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น part ที่ 5 มั้งครับ ที่ผมจะเปิด ก็ขอได้ตัวดีนะ เราจะกดข้ามตอนอ้าปากนะครับ โอเค ไปลุ้นกันเลย โอเคนะ ขอได้ตัวดีนะ อ้าปาก ป๊อปเชลิน่า โอ้โห ตัวแรกก็เชลิน่าเลย ตัวนี้ก็ยังดี ยังถือว่าโอเคอยู่นะตั้งแต่สเปซ แต่มันก็กากอะ โอ้ฮันนี่ master แล้ว ตัวใหม่ เหลืออีกกี่ตัววะ เหลืออีก3ขอให้ตัวดีๆเถอะ โอ้โห บอสขาแดน อีก2 อีก2โอ้เชลิน่าอีกตัวเดียว บอสขาแดน เอ้ย ชิชิ โอ้ย ไอ้สัตว์ โอ้โห ตัวเรา โอ้โห แม่ง เจ็บใจเลยอะ เจ็บใจเลยอะตัว โอ้โห มันเป็นไปได้ไงวะเนี่ย บอสขาแดน 2ตัวชิชิ โอ้โห แม่ง ได้ตัวซ้ำมา โอ้โห แม่ง ซุปเปอร์5ดาวเลยอะ โอ้โห ไอ้เหี้ย รูบี้เก็บมาตั้งหลายอาทิตย์เนี่ย ได้ตัวกากมาเหรอวะ โอ้โหเอ้ย แม่ง เสียดายเลยเนี่ย โอเคครับ สำหรับ part นี้ก็จบเป็นเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาดู part หน้ากันนะครับ